ส่วนกับยิวไม่ต้องพูดถึงค่ะไม่เจอกันดีที่สุดแล้วตอนแรกเจนนี่ทะเลาะกับยิวเกือบเลิกกันทะเลาะกันบ้านแตกทะเลาะกันแบบ ก็ยิวแบบไม่ชอบแม่เราอ่ะยิวไม่เอาแม่เราอ่ะก็ไม่ต้องคบกับเราอ่ะ
ตนเองเรื่องที่ผมเจอเรื่องที่แกทำกับผมอะหนักมากเกิดมาผมก็ไม่คิดว่าผมจะเจอเรื่องอะไรแบบนี้แต่ผมก็ไม่เคยพูดเป็นแบบนี้มาทุกครั้งแล้วเป็นแบบนี้มาทุกครั้งตั้งแต่4 ปีที่ผมคบเจนมาเนี่ยเจอแบบนี้มาไม่รู้กี่พันรอบแล้วแล้วเจนล่ะเจนเจอแบบนี้มาตั้งแต่เกิดคิดว่าเจนชินไหมเจนไม่ชินครับเจนเจ็บเพราะเจนรักแม่มากเจนกตัญญูสุดๆใครด่าเจนอกตัญญูนะผมเกลียดอะในคนข้างตัวแกรอบตัวแกตอนนั้นโทรไปบอกแม่ผมว่าผมอะเลิกกับเจนซะให้เอาผมอะกลับบ้านซะเพราะว่าผมอะ ยิวอะไอยิวน่ะไอตัวเฮี้ยน่ะเรียกผมว่าไอตัวเฮี้ยที่ทำให้เจนเปลี่ยนไปเกลียดสุดๆคือทำแบบนี้กับผมอะจนผมแบบไม่อยากเจอหน้าอีกแล้วถ้าผมเจอผมกลัวผมแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ ยอมแบบว่า ทนเองเรื่องที่ผมเจอเรื่องที่แกทำกับผมอะหนักมาก เกิดมาผมก็ไม่คิดว่าผมจะเจอเรื่องอะไรแบบนี้แต่ผมก็ไม่เคยพูด แม่ของใช่จริงขายของผมก็ต้องขายของวันเนี้ย ผมเปิดตัวสินค้าใหม่10 อยู่แล้ว ซึ่งใครที่บอกว่าแม่งเป็นคอนเทนต์การตลาดดราม่าการตลาดไม่ใช่นะครับ เนี่ยใคร FC ผมบอกหน่อย สีผมของผมทำมาผมประกาศมากี่เดือน แป้ง ยูวอน ผมประกาศมากี่เดือนไปดูเลยผมลงคลิปไว้ผมลงรูปไว้ผมทาแป้งอ่ะ นี่ที่ทุกคนเห็นเนี่ยที่ตื่นมาคือผมตื่นมาแล้วแบบอ้าว ผมเลยไม่เซอร์ไพรส์อะไรผมไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลยเพราะว่า มันเป็นแบบนี้มาทุกครั้งแล้วเป็นแบบนี้มาทุกครั้งตั้งแต่4 ปีที่ผมคบเจนมาเนี่ยเจอแบบนี้มาไม่รู้กี่พันรอบแล้ว แล้วเจนล่ะ เจนเจอแบบนี้มาตั้งแต่เกิด คิดว่าเจนชินไหมเจนไม่ชินครับเจนเจ็บ เพราะเจนรักแม่มาก เจนกตัญญูสุดๆใครด่าเจนอกตัญญูนะ ผมเกลียดอ่ะ คุณแม่งไม่ได้รู้อะไรเลย แกกับผู้ชายคนหนึ่ง เป็นคนข้างตัวแกรอบตัวแกตอนนั้น โทรไปบอกแม่ผมว่า ให้ ผมอะเลิกกับเจนซะให้เอาผมอะกลับบ้านซะเพราะว่าผมอะ ยิวอะ ไอยิวน่ะไอตัวเฮี้ยน่ะ เรียกผมว่าไอตัวเฮี้ยที่ทำให้เจนเปลี่ยนไป เรียกผมที่ทำว่าทำให้ เจนเปลี่ยนไป ทำให้เจน เกลียด ปั่นหัวเจน เล่นจิตวิทยา ว่าเอ้ยปั่นหัวไซโคให้เจนเกลียด ครอบครัว ไม่ช่วยเหลือครอบครัว เจนเปลี่ยนไปเจนเหี้ยเพราะไอยิว พูดแบบนี้ กับแม่ผม พูดแบบนี้กับผม ผมคนที่ ไม่ว่าเจนจะเจอเรื่องอะไรร้ายแรงแค่ไหนผมคือคนแรกที่ปกป้องเจนและคนสุดท้ายที่ยืนข้างเจนเสมอ
โอ้
ผมคือคนที่ปกป้องเจนโดยที่ไม่สนด้วยว่าจะมีใครปกป้องเจนบ้าง เพราะผมมั่นใจว่าผมแข็งแรงพอ เพราะเจนคือแม่ของลูกผม แม่ของลูกผมจะล้มไม่ได้ เพราะลูกผมต้องการแม่
นี่ยืนดูน้องดู
วันที่เจนแย่ที่สุด วันที่เจนโดนด่าเยอะที่สุดวันที่เจน สำเร็จที่สุดวันที่เจน
สีฟ้าของพ่อหนู
อะไรก็แล้วแต่ ใครที่อยู่ข้างเจนใครที่เป็นคนช่วยเจน เกลียดสุดๆคือทำแบบนี้กับผมอ่ะ จน พอผมไม่เจอผมแบบไม่อยากเจอหน้าอีกแล้วถ้าผมเจอผมกลัวผมแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ เจนบอกว่าแล้วจะทำยังไงอ่ะมันก็ทำไม่ได้ผมบอกผมแบบผมรักเจนมากผมรักเจนแล้วผมแบบ อยากเห็นเจนมีความสุขอยากเห็นเจนได้ดีมาตลอดชีวิต
ก็หาแบบนี้ไว้ก่อนทำ
ค่ะ ได้ค่ะลูก
ได้
ค่ะ
ได้ยัง
แล้วผมก็ไม่อยากให้ลูกผมต้องแบบเจอเรื่องแบบนั้น ผมบอกว่า ผม อยู่กับเจนได้แต่ ผมอยู่กับ คนแบบนั้นไม่ได้อีกแล้ว
ป้าคะอันนี้
เจนบอกว่าก็วิธีเดียวที่จะนั่นไม่ได้คือต้องไม่อยู่กับเจน
ต้องทำสีของผู้ใหญ่ ไม่ให้เข้าหูเด็ก
ผมก็บอกโอเค
ป้าคะ
ผมบอกโอเค
อันนี้กันหูเด็กเพราะว่าไม่ได้สีของผู้ใหญ่อยู่เข้าหูเด็กได้
ครับ เก่งมาก ผมบอกว่า
แต่ว่า
ทางออกมันมีเยอะแยะ
ต้องปิดไว้ใช่ไหม
แต่เจนเลือกจะออกทางแบบนี้ผมก็บอกโอเคแล้วแต่คิดได้แค่นั้นก็โอเค
ปิดไว้ใช่ไหม ถึงจะห้าคืน
นะครับ ก็โอเค แล้วแต่ เลือกที่จะให้เรื่องแบบนี้คนแบบนี้มาทำร้ายลูกก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายก็ไม่ปล่อยครับสุดท้ายเจนก็ไม่ปล่อย
นี่ ทำอะไร
เจนฉลาดทุกคนเจนฉลาดเจนเอาตัวรอดเก่งตอนนี้เจนเอาตัวรอดเก่งและเจนดูแลตัวเองได้
ก็ ได้ ว่า สี
นะครับเจนแข็งแกร่งมากทุกคนเชื่อผม